วันนี้ไม่ได้ลงไปที่ทะเล เพราะว่า น้ำทะเลช่วงนี้มันเต็ม มันขึ้นจนเต็มเลยนะ จนถึงเวลาประมาณหกโมงกว่าๆน้ำมันถึงจะลง เนี่ย เห็นไหม มองมองยากเนาะ ก็เนาะเพราะว่าถ้าเย็นแล้วอะมองอะไรไม่เห็นแล้วแหละไม่ไป วันอื่นก็พรุ่งนี้ก็ไม่โอพรุ่งนี้ประมาณหกโมงครึ่ง นู่นน่ะ วัน วันอังคารหรือไม่ก็ วันพฤหัส วันพุธพฤหัสอะ แต่ไม่รู้นะว่าอากาศจะดีหรือเปล่า อากาศดีแต่น้ำขึ้น บางทีน้ำลงเยอะๆแต่ว่าอากาศหนาวมากฝนตกอะไรเงี้ย เนาะ อันนี้จะเป็นส้มอันนี้ของเพื่อนหมดเลยนะที่ที่ไปเก็บเมื่อตอนนั้นน่ะเนี่ยเพิ่งจะเริ่มกินได้นะ เริ่มนิ่มละ กำลังน่ากิน แล้วก็ ไอ้นี่ก็ส้มของเพื่อน ของเพื่อนหมดเลยของเพื่อนทั้งนั้นเลย เราจะกินส้มไม่ค่อยเหมือนใครนะ เพราะว่าไม่ปอกเปลือก ผ่ากินเอาแบบเนี้ยอร่อยดี สีเหลือง สดมาก ส้มธรรมชาติเนาะไม่ได้ใส่อะไร อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะอากาศดีมาก ฝนไม่ตก แต่ว่า หนาว เดี๋ยววันพุธก็ เริ่มไปโรงเรียน เพราะว่าจริงๆมันเปิดตั้งแต่ วันจันทร์แล้วแต่ว่า มีเรียนวันพุธ กับวันพฤหัส แล้วก็ไอเรียนขับรถเนี่ยก็มีทุกวันแต่ว่า เอาไว้ไปทีเดียววันพุธทีเดียวเลยดีกว่า เพราะว่าวันจันทร์จะไปซื้อของ ซื้อเสื้อผ้าลดราคา จริงๆมันเริ่มแต่เมื่อวัน ทุกวันที่เจ็ดของเดือนมกรา ไอเรบาคัส เสื้อผ้าลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ มันเริ่มทุกวันที่เจ็ด วันเสาร์ ไม่ได้ไปเพราะว่าคนเยอะ เกลียดไปแย่งเขา จริงถ้าไปช่วงนี้เสื้อผ้ามันยังลดไม่เยอะด้วยไม่เหมือนช่วงแรกๆแรกๆอ่ะ จำได้ตอนมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะ เสื้อผ้า มันลดลงมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณช่วงเนี้ยช่วงแรกๆของของของที่เริ่มลดราคานะ แล้วพอมาปลายๆเนี่ยมันจะเริ่มลดลงมาประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อย่างสมมุติว่าไอ้ไอ้ยี่ห้อของซาร่าเนี่ย จะเหลือตัวประมาณเจ็ดสิบบาทเนี่ยประมาณเนี้ยไม่แพง เหรียญเดียวด้วยซ้ำมั้ง เสื้อแบบเสื้อกล้ามเสื้ออะไรพวกนี้ธรรมดานะ กีวิกีวิ ลูก ใหญ่ๆ จริงเราเป็นคนก็ไม่ค่อยชอบปอกกีวีเหมือนกันก็จะกิน ไม่ปอกอ่ะไม่เคยปอกกีวีกินกินแบบนี้เลยใช้ช้อนตัก อืม หวาน อืม <laughs> เนื้อมัน ธรรมชาติ อร่อยดีนะเนี่ย คิดดูแล้วกันเก็บตั้งแต่ตอนนู้นอะ ตอนเนี้ยมันเพิ่งจะกินได้อะ นี่ก็ยังไม่ว่าไม่ใช่ว่าจะนิ่มมากนะ สีน่ากินจังเลย อืม หวาน พูดถึงเสื้อผ้าลดราคาเนี่ยมันก็ อย่างที่บอกว่าแรกๆอะ ลดราคาดีแต่ตอนเนี้ยมันเปลี่ยนใหม่เหมือนกับว่า ไม่เชิง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน เสร็จแล้วประมาณสัก กลางๆเดือน ไปปลายเดือนมกราเงี้ย ก็จะลดลงมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงเดือน กุมภาพันธ์ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ ก็จะเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ย เราก็เลยส่วนใหญ่จะไปซื้อช่วงนั้นอะจริงเสื้อผ้านะมันก็มีทยอยมีมาเรื่อยๆ จะบอกว่าซื้อ ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วกางเกงยีน นี่ก็บ้าเนาะเวลาแบบของลดราคาอะไรอะ ชอบบ้าบอคอแตกซื้อกางเกงยีนมาแต่ว่า หลายตัวประมาณ เจ็ดแปด ตัวตัวเหลือประมาณ แปดเหรียญ ของซาร่า แล้วก็ไม่ได้ใส่ ทุกวันนี้ป้ายราคายังติดอยู่เลยนะ ตั้งแต่เดือน กรกฎาที่มันลดปีที่แล้วนะ ไม่ใช่กรกฎาสิของ หน้าหนาวปีที่แล้วเดือนมกราปีที่แล้ว เพราะว่าเนี่ยจำได้เออ เพราะว่าช่วงเดือนมกราที่ไปซื้อจะซื้อแต่ เสื้อไม่ได้ซื้อกางเกงยีน ซื้อแต่กางเกงยีนสีดำ เพราะว่าทุกวันเนี้ย มันจะมีอยู่ยี่ห้อเดียวที่ใส่กางเกงยีนแล้วโอเคที่สุดอะแล้วมันจะทำแต่สีดำอะไม่ทำสีอื่นด้วยนะ ไอ้รุ่นเนี้ย ก็จะมีอยู่ประมาณเป็นสิบตัวสีดำตัวเนี้ย ไปทีไรก็จะซื้อมันแต่มันไม่เคยลดราคานะไอ้ไอ้เกงยีนตัวนี้ มันเหมือนกับว่าเป็นคอลเลกชันมันที่ไม่ลดราคาก็ไม่เข้าใจ เนาะ ก็ไปหาซื้อ วันจันทร์ก็จะเข้าไปในเมือง นี่เดี๋ยวต้องบอกเพื่อนว่าไอ้เม็ดวอลนัทนี่ จะหมดละ เพื่อนบอกว่าถ้าหมดแล้วให้บอก <laughs> ทั้ง มะนาว กีวีส้ม ของเพื่อนหมดเลย อร่อยอ่ะ Dime.
Me voy a casa de Pedro. ¿Cómo haces? ¿Vienes tú andando o, o vengo con el coche?
Sí.
¿Vienes tú luego allí?
A las tres, ¿eh?
Sí, un poquito antes, ¿vale?
Vale.
Venga, chao.
Chao. นั่งกินกินอยู่เนี่ยใช่ว่าจะ จะหยุดนะ เพราะว่า ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย ไม่ใช่ปีใหม่ในวันคริสต์มาสก่อนวันคริสต์มาสคริสต์มาสอีฟอะ ก็กินตั้งแต่วันนั้นมา กินกินกินปีใหม่กินกินกิน งานเลี้ยง ของน้าเขากิน อันเนี้ย แล้วก็ยิ่งไอ้วัน อะไรอะไอ้เรเยสอะ ก็กิน แล้วนี่เป็น ไปกินบ้านเพื่อน กินกันไม่ตรงเวลาเนาะเพราะว่าปกติเราจะเป็นคนกินข้าวตอนเที่ยงกว่าๆที่นี่เขาจะกินข้าวกันประมาณบ่ายสามโมง ก็คิดดูแล้วกันที่กินกี่รอบวันวัน อากาศดีอย่างเงี้ยคนที่เนี่ยเขาจะนิยมกินไอ้ ชูรัสโก บาร์บีคิวอะ พวกเนื้อย่าง เบื่อนี่ว่าจะเตรียมของเตรียมพริกเตรียม อะไรพวกเนี้ยไป จะไปทำ น้ำตกกิน จริงพวกเนื้อไม่ค่อยชอบกินมากกินไม่ค่อยได้เยอะ ชอบกินอะไรแบบว่าเป็นผักๆเป็น กินนิดๆหน่อยๆแต่ว่ากินเรื่อยๆประมาณนั้น กินไม่หมดแล้วเนี่ย ผลไม้ก็เยอะอะไรก็เยอะ อากาศก็ดี อากาศที่บ้าน อากาศดีมาก จะเห็นไอ้ดอกไม้เนี่ย จริงๆมันจะต้องขึ้นตอนช่วงไอ้ฤดูใบไม้ผลิอะ แต่ตอนเนี้ยเต็มเลยอะ ก่อนนู้นเมื่อสองปีที่แล้วที่บ้านก็เยอะนะ เพราะว่าตอนที่ยังไม่ได้ปรับดินหรือว่าปลูกหญ้าไอ้พวกเนี้ย เต็มเลย สวยมาก เห็นปะต้นตะไคร้ <laughs> งามหลาย ไอ้นี่ต้น ไอ้ ลาวเลนอะ ไอ้ใบกระวานอะ ดูทะเล น้ำเต็มเปี่ยมเลย นี่แถวบ้าน ใช่แถวบ้านหรอกที่บ้าน <laughs> นั่นน่ะไอ้เกาะนั่นน่ะ เห็นเล็กๆเนี่ย อีตรงนี้แหละที่ไป ขูดหาหอยขูดหาปู ไปเก็บไอ้หอยเม่นประจำตรงนั้นเยอะ